สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีของเล่นมาใหม่สั่งจาก Lazada นะอู้สั่งนานมากเป็นแบบประมาณแบบ สั่งเป็นเดือนอะสั่งมาจากจีนกว่าจะได้นะครับมันก็คือเครื่องเล่น Sub Game Box นะมันจะเป็นเกมFamily สมัยก่อนที่เราเป็นเด็กนะถ้ายังจำกันได้นะครับนะ ราคาก็ไม่แพงมากนะประมาณ100กว่าบาทนะ199นะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีจอมีอะไรให้นะครับตัวนี้เป็น volume นะ ข้างบนก็มีที่เสียบอะไร น่าจะเป็นเสียบชาร์จตัวนี้น่าจะเป็นเสียบหูฟังหรือไม่ก็เป็นแบบ line out นี่ตัวนี้ มี line out มาให้ไว้แบบต่อไปสำหรับ เท่าทีวีนะไว้เล่นบนทีวีอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะด้านหลังก็เป็นแบตเตอรี่นะครับนะแบตเตอรี่นี่เราจะคุ้นกันอยู่ในพวกมือถือพวกโนเกียเนาะ BLC BL5C นะครับนะเกมก็เห็นเขาบอกว่ามีเป็นพันเกมเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดเครื่องว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เปิดเครื่องก็สไลด์ข้างบนนี่มาละเสียงมาละ เราเสร็จแล้วเราก็เลือก select นะ เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ นี่นะจะมี Super Mario Mario ส่วนใหญ่เกมซ้ำนะ เนี่ย Turntable แล้วก็จะมี Contra อะไรพวกเนี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเล่นเดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่เกม70ดูดิเดี๋ยวผมจะไล่เล่นไปเรื่อย เล่นไปปีก็ไม่หมดนะผมว่า เนี่ยโอ้เป็นร้อยเลยหลายร้อยเลยไปเรื่อยๆ เขาว่ามีเป็นพันเกม โอ้เยอะมากเลยนะ เรามาดูเกมฮิตๆกันดีกว่าอ๋อ400 in 1โอเคมี400เกม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไล่ไปให้ถึงด้านหน้าสุด ดูที่มันจะวนกลับไหมมาละเดี๋ยวมาดูซุปเปอร์มาริโอกันดีกว่า ที่เราคุ้นเคยนี่เป็นไงจริงๆถ้าซื้อสายต่อมันจะเล่นได้2คนนะแต่เราไม่เป็นไรเราเล่นคนเดียวก็ได้ นี่ <laughs> เล่นมือเดียว เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ดูว่ามันมีเกมอะไรบ้างนะครับสั่ง Lazada กัน100 กว่าบาทนะครับนะ สั่งให้ลูกให้หลานเล่นได้อยู่นะครับ <laughs>